Very close.
ถนนเขาก็สวยงาม ถนนชนบทของประเทศฝรั่งเศส หมู่หมู่บ้านในในประเทศฝรั่งเศส ดูบ้านช่องดูบ้านเมืองเขาอ๋อวันนี้กำลังจะไปเดิน ข้ามข้ามชายแดน วันนี้ไปเดินประเทศฝรั่งเศสทะเลทะเลสาบในประเทศฝรั่งเศสจ้าอุ้ยอันนี้ใหญ่มาก ยาวไปถึงนู่น วันนี้อากาศกำลังดีไม่ไม่หนาวมากอุ้ยกว้างจริงๆ กว้างมาก เดินป่า เดินออกกำลังกาย ริม ริมทะเลสาบในประเทศฝรั่งเศส เดินเดินป่าเดินกำลังกาย ต้านความหนาว อู้แฉะแฉะ
Dirty, dirty.
แฉะแฉะสถานที่ เอ่อ ทะเล ทะเลสาบ แผนที่บอกว่า ว่าตรงไหนเป็นภัตตาคาร ตรงไหนเป็นที่จอดรถ เดี๋ยวเขาจะไปบอกเออนี่จ้ะนะก็มีทางไปทางโน้นเนี่ย อ้อมแล้ว ใกล้จะสุดทะเลแล้ว วันนี้เดินไกล อากาศขมุกขมัว ดีที่ฝนไม่ตก แต่ก็แต่ก็เย็น เย็นเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยฝรั่งก็มีคล้ายๆฝายน้ำบ้านเราเนาะก็มีเหมือนกัน สายน้ำ อันนี้ต้นไม้ เขาบอกว่าเอาไว้สาน สานตะกร้าสำหรับฝรั่งเขาบอกจะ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 เหนียวมากเหนียวเหนียวและแน่น เหนียวและแน่นสำหรับสาน สวยดูไกลๆสวยๆสำหรับสานอู้มีหลายต้นเลย มีป้ายบอกว่าสามารถจับปลาจับจับปลาตรงนี้ได้เออแต่หน้าหนาวคงไม่มีใครจับหรอกเนาะหนาวจะแย่แล้วเนี่ย อีกมุมที่สวยงาม มองเห็นภูเขา ทะเลสาบและภูเขา นี่ดินเสียงน้ำไหล อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน เออมีน้ำไหลด้วยอ๋อมันเป็นฝายเหมือนบ้านเราเลยที่กั้นน้ำมันเป็นชนบทนะเหมือนบ้านเราเลยที่กั้นน้ำ น้ำไหลที่กั้นน้ำ
Look. Tippawan walking on the bridge, very carefully, but sure, and with much joy. She likes Switzerland and France very much.
มีคนเดิน Bonjour มีคนสองคนแล้วมันเดินจูงมา อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารริมน้ำทะเลสาบประเทศฝรั่งเศส แต่ช่วงนี้ยุคโควิดไม่ไม่มีใครเลยเงียบมาก ร้านอาหารริมน้ำเงียบจริงๆร้านปิดโอ้ยถ้าตอนหน้าหน้าร้อนคงจะคงจะสวยงามแล้วก็ฤดูใบไม้ใบไม้เปลี่ยนสีเนาะเดี๋ยวจะมาเที่ยวอีกรอบหนึ่ง
Here you see Tippawan at the uh, Tonle Sap, very close. She likes so much the Tonle Sap, she will not go away. She would like to stay here very, very long time. She is not tired and uh, she is not very hungry, so she would like to stay here all day, maybe also all night. We will see. Okay. Hello. Have a good time. Okay.
Merci beaucoup. Merci, merci, merci beaucoup. โอเค.